เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ BLACKPINK POP-UP STORE ในประเทศไทย เอาใจเหล่าบลิ้งค์ด้วยการเนรมิตพื้นที่กว่า 1,200 ตารางเมตร ณ ไอคอนสยาม กับงาน BLACKPINK in Your Area POP-UP Store and Exhibition โดยถือเป็น BLACKPINK Exhibition ครั้งแรกของโลก พร้อมรวบรวมสินค้า Official ของวง BLACKPINK ที่ถูกลิขสิทธิ์ ทั้งเสื้อยืด กระเป๋า หมวก พวงกุญแจ โฟโต้บุ๊ก และสินค้าน่ารักต่างๆ มากมาย โดยงานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ไอคอนสยาม Attraction Hall ชั้น 6
อ๋อ ก็ทางเดียวกับทางเอเจนซี่อะครับผม แล้วก็goal ของเราก็คืออยากจะนำเข้าความเป็น international มากขึ้นนะครับของ BLACKPINK ของทางเกาหลีเข้ามาในเมืองไทยมากขึ้นครับผม ก็ค่อนข้างยากครับผม แต่ก็ได้มาจนได้ครับ <laughs> มีครับเลือกไหมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับในส่วนนี้ แต่ก็คิดว่าน่าจะยากเหมือนกันตอนแรก แต่ก็ process ก็ผ่านราบรื่นไปได้ครับ ด้วยความ BLACKPINK เขาเป็น globally known อยู่แล้ว เราก็อยากเอาประสบการณ์เนี้ยมาให้ทางคนไทยได้ experience กันนะครับ เป็นที่แรกเลยของโลกครับ เป็น BLACKPINK in Your Area Pop-up Exhibition นะครับผม และ Store ครับ ในส่วนของ Exhibition นะครับ จะประกอบไปด้วยของ Experience เข้าไปใน Music Video ของตัว Pink Venom นะครับ แล้วก็มีพวกเสื้อผ้าชุดแต่งกายอุปกรณ์ของ
ใช่
Music Video นะครับ ที่ประกอบอยู่ Pop Up เนี่ยจะมีต่างกับตัว Pop Up ที่ผ่านมานะครับ ก็คือสินค้าเนี่ยจะพิเศษสำหรับที่นี่โดยเฉพาะเลยครับผม
ใช่ เป็นแบบ limited edition
แล้วก็มี Limited Edition ด้วยครับ ใช่
กรี๊ดมากค่ะ เพราะว่าเพิ่งไปดูคอนเสิร์ตมาด้วย
BLINK
แล้วก็นี่แบบชอบ BLACKPINK คือก่อนหน้านี้ที่เขามาเมืองไทยแบบตอนก่อนโควิดก็คือไปดูคอนเสิร์ตสองรอบเลย แล้วก็พอรู้ว่ามี exhibition ที่นี่ก็คือแบบอยากมาดูมาก พอมาดูนี่คือตื่นตาตื่นใจมากถ่ายรูปเยอะมาก ใครที่เป็น BLINK นี่คือแบบห้ามพลาดเลยค่ะ
กรี๊ดมาก
ใช่ใช่คือตอนเดินเข้าไปทางเดินแรกเราได้ไหมเนี่ยเราได้ใช่ไหมคะ
เล่าได้เล่าได้
ได้
เดินทางเดินแรกแล้วเป็นแบบฉากเป็นซีนหนึ่งใน MV Pink Venom อะค่ะ อยากจะไปนั่งเป็นจีซูเลยตรงนั้นแบบ
ใช่คือเป็นฉากที่แบบว่าจีซูดีดพิณ
ใช่พินเกาหลีเออแล้วเราแบบรู้สึกว่าโหข้างในอย่างชุดที่เราชอบมากคือชุดที่โคเชล่าก็คือมีโชว์ที่นี่ด้วย แบบชุดที่เป็นแบบ World Tour สีชมพูที่ชอบมากก็โชว์ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ รู้สึกจะมีอยู่4ชุดด้วยกัน
ใช่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบเป็น BLINK นี่คือห้ามพลาดงานนี้เลยมาจะต้องแบบกรี๊ดแน่นอน ดีใจเนาะใช่ไหม
ดีใจก็คือเรียกว่าชาว BLINK ไทยเนี่ยมีเฮเลยเพราะว่ามาจัดที่นี่เป็นครั้งแรกของโลกด้วย
อืมใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าไปทนหนาวของเกาหลีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาที่แบบไอคอนสยามก็คือเจอได้เลย
คือ Exclusive มาก
ใช
แล้วก็จัดถึงวันที่7กุมภาค่ะอยากให้ทุกคนรีบมา
่
Limited ก็คือ Limited จริงๆมีจำนวนจำกัดค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สินค้าน่า รักมากคือแม็กกี้แอบจับจองไว้แล้วด้วย
นี่ไงกำลังแบบเดี๋ยว
ถ้าช้าคืออดหมดนะจ๊ะ
เนี่ยเดี๋ยวจะตามไปเพราะว่าคือถ้าไปคอนเสิร์ตอะค่ะคือคิวยาวมากแล้วก็
ค่ะ ใช่คนเยอะเราต้องไปแย่งกับเขา
ใช่พยายามจะฝากเพื่อนสั่งแบบโหก็ต้องแบบลำบากลำบนไปแย่งกับเขาแต่ที่นี่คือแบบมีขาย
ใช่ค่ะและที่สำคัญคือที่นี่คือของแท้ 100%
ใช่
เรียกได้ว่าสินค้าที่โชว์ที่นี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นสินค้าที่ Exclusive แล้วก็ Limited มากๆแล้วก็บางชิ้นนะคะเราก็เป็นสินค้าที่ของลิซ่าด้วย
ใช่
ก็คือต้องมาดูค่ะ
เรา อยากได้หมวกแก๊ปเราไม่เคยเห็นเลยอะค่ะที่เป็น
ใช่ค่ะ
ของลลิสาใช่
สีดำ ใช่แล้วก็มี
ใช่ค่ะ
ตัวที่เป็นตุ๊กตาของสี่คนน่ารักมา
น่ารักมา
ก
ก
เลือกถูกคนแล้วที่มายืนอยู่ตรงนี้อะ
เลือกทุกคน เห็นแววตาของเราไหมคะ
เป็นประกายสีชมพูออกมา
เป็นประกายมาก
ควรรีบมาครับผมเพราะว่าสินค้ามี limit นะครับผมเราตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 กุมภาครับ ก็คือมาซื้อสินค้านะครับที่ Pop Up Store 1 ชิ้น แล้วก็1ใบเสร็จมาแลก ticket ตรง reception นี้ครับผมต้อง มาซื้อของ 1 ใบเสร็จเอาใบเสร็จมาแลกตรงซุ้มตรงนี้ครับ1ใบเสร็จต่อ 1 คนนะครับผม
สามารถเข้าชมได้เลย
สามารถเข้าชมได้เลยครับ
จะต้องจองคิวหรืออะไรมาก่อนไหมครับ
ไม่ต้องครับผม ก็คือมาซื้อของแล้วก็ แลกได้เลยครับที่หน้าเคาน์เตอร์ ก็ฝากชาว BLINK ไทยทั้งหมดนะครับ ให้มาร่วมงานมาดู Exhibition แล้วก็มา Experience ประสบการณ์ของBLACKPINK World นะครับที่นี่ครับ